ไม่อยากให้เป็นลบเลยอ่ะ พี่อาเราสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกๆคนแล้วก็พี่ๆทั้งทหารอากาศทั้งทหารบกทั้งทหารเรือแล้วก็พี่ๆในตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่านเลยนะทุก
จากเหตุการณ์ความตึงเครียดค่ะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยหลายคนต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะจับตามองกันทั้งประเทศเลยซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของประเทศกัมพูชาได้มีการออกมาแถลงว่ารัฐบาลเนี่ยได้ยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ เพื่อให้พิจารณาข้อพิพาทชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายและสามเหลี่ยมมรกตโดยสาเหตุที่เลือกวันที่ สิบห้า ค่ะก็จะบอกว่าจริงๆเนี่ยเขามีเหตุผลนั่นก็คือเขาบอกว่าเป็นวันครบรอบ หกสิบสาม ปีของคำตัดสินกรณีปราสาทพระวิหารซึ่งกัมพูชาเองเนี่ยต้องบอกว่าในวันนั้นเคยชนะไทยในปี สองห้าศูนย์ห้า และใช้เป็นตัวอย่างการแก้ปัญหาผ่านกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งนายฮุนเซนค่ะเน้นว่ากัมพูชาค่ะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีไม่ใช้กำลังแม้พื้นที่เนี่ยจะมีความอ่อนไหวพร้อมระบุว่าการเจรจาทวิภาคีไม่สามารถหาข้อยุติได้จึงหันไปใช้ ไอ ซี เจ ซึ่งมองว่าเป็นเวทีที่เป็นกลางโปร่งใสและก็น่าเชื่อถือค่ะซึ่งทางด้านนายฮุนมาเน็ตค่ะได้ขอให้ประชาชนของเขาเนี่ยเชื่อมั่นในรัฐบาลแล้วยืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนและผลประโยชน์ของชาติโดยต้องการความยุติธรรมและความชัดเจนเรื่องเขตแดนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในอนาคตและเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนายกของไทยเราเนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวค่ะหลังจากได้มีการหารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงกรณีความตึงเครียดของชายแดนกัมพูชาแล้วก็ไทยนี้ค่ะซึ่งนายกเองเนี่ยมีการบอกว่ากัมพูชากำลังใช้โซเชียลมีเดียค่ะเป็นเครื่องมือในสงครามข่าวสารซึ่งเขามองว่ามันไม่เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศพร้อมกับมีการยืนยันว่าไทยเองเนี่ยก็มีศักดิ์ศรีเข้มแข็งและจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่หรือว่ากลั่นแกล้งโดยนายกอิงเนี่ยมีการบอกต่อค่ะว่าที่ไทยเองเนี่ยไม่เคยปิดด่านพรมแดนนะแต่ว่ามีการแค่ปรับเวลาเปิดปิดด่านก็เท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนหลังจากที่เขามีการตรวจสอบพบว่ากัมพูชาค่ะมีการขนอาวุธหนักมาเข้าพื้นที่ชายแดนโดยการตัดสินใจทั้งหมดนี้เขาบอกว่าอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลจากหน้างานและการประเมินร่วมกันกับกองทัพซึ่งนายกอิงเนี่ยก็ยังย้ำค่ะว่ารัฐบาลและกองทัพเนี่ยสามารถทำงานกันได้ไม่มีปัญหากันแล้วทำงานเป็นหนึ่งเดียวและในประเด็นที่ทางด้านกัมพูชายื่นเรื่องต่อ ไอ ซี เจ ค่ะทางด้านนายกอิงเนี่ยมีการบอกว่าไทยเองไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกและได้มีการตั้งทีมทำงานเพื่อศึกษากฎหมายและข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เพื่อเตรียมปกป้องผลประโยชน์ของประเทศโดยนายกอิงค่ะบอกว่าไทยเองเนี่ยเคารพในกระบวนการทูตและการเจรจาแบบทวิภาคีซึ่งไทยใช้มาตลอดโดยให้เกียรติทั้งสองฝ่ายแต่สิ่งที่กัมพูชามีการเผยแพร่บน เฟซบุ๊ก ค่ะนายกอิงก็บอกว่า มันเป็นการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการแล้วไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์เนี่ยมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงท้ายค่ะของการสัมภาษณ์นายกเนี่ยมีการพูดด้วยน้ำเสียงเข้มแข็งหนักแน่นและจริงจังว่ารัฐบาลและกองทัพมีความเห็นตรงกันว่าไทยต้องรักษาอธิปไตยอย่างเต็มที่พร้อมหลีกเลี่ยงความสูญเสียจากการปะทะพร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพในการทำงานอย่างเป็นเอกภาพเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติแล้วสร้างภาพลักษณ์ความมั่นคงของไทยในสายตานานาประเทศโดยมีการเน้นค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ยั่วยุไม่เปิดศึกก่อนแล้วจะสื่อสารอย่างเป็นทางการภายใต้กรอบของการเจรจามืออาชีพเท่านั้น แล้วนอกจากนี้ค่ะยังมีคำพูดที่หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าชื่นชอบกันเยอะมากๆแล้วก็แชร์กันไปเยอะมากๆกับคำพูดของทางด้านพลโทบุญสินพาดกลางหรือว่าบิ๊กกุ้งแม่ทัพกุ้งที่ได้ประกาศกร้าวอย่างเข้มแข็งและชัดเจนว่าแผ่นดินกูกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าจะเอาก็ดวลกันจบไม่เห็นจะยากอะไรซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะที่เกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาต้องบอกว่าได้รับความชื่นชมจากประชาชนเป็นอย่างมากค่ะที่เห็นความอดทนและความเป็นมืออาชีพของทหารไทยเราในการจัดการกับสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวแบบนี้โดยไม่ใช้ความรุนแรงเลยแม้แต่น้อยและตอบสนองอย่างมีสติและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยชื่นชมและก็ยกย่องมากๆค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นทหารค่ะที่เป็นแนวหน้าอยู่ในตอนนี้ค่ะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านลูกสาวตำรวจอย่างทางด้านนางเอกสาวคุณขวัญ อุษามณีไวทยานนท์ค่ะถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ออกมาอัดคลิปค่ะพูดถึงทหารไทยที่ตอนนี้เนี่ยรับหน้าที่เป็นแนวหน้าค่ะซึ่งคุณขวัญนะคะมีการบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนทั้งทหารอากาศทหารบกทหารเรือแล้วพี่ตำรวจตระเวนชายแดนขอให้ปลอดภัยอย่าเป็นอะไรกลับมาขวัญและคนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อประเทศเพื่อทุกคนเพื่อในหลวงของเราปลอดภัยนะพี่ๆก่อนที่ทางด้านนางเอกสาวเนี่ยจะหันไปร้องไห้ข้างหลังแล้วก็หันกลับมาพร้อมกับเช็ดน้ำตาไปด้วยค่ะซึ่งคุณขวัญเองเนี่ยยังมีการเขียนแคปชั่นอีกค่ะว่าขอบคุณหัวใจของทุกนายที่ยืนอยู่ด่านหน้าไม่ว่าจะเครื่องแบบไหนขวัญขอส่งกำลังใจให้ด้วยความห่วงใยขอให้ทุกฝ่ายปลอดภัยและประเทศของเราผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยความเข้าใจนะคะและขอให้ชุดเครื่องแบบทุกชุดไม่ว่าจะทหารหรือตำรวจเราต่างได้รับความเคารพในฐานะมนุษย์ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความขัดแย้งขวัญเป็นกำลังใจให้จากใจจริงค่ะซึ่งงานนี้เองค่ะหลังจากที่คุณขวัญมีการอัดคลิปให้กำลังใจพี่ๆทหารตำรวจเนี่ยก็มีแฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยซึ่งก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกค่ะว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ติดตามคุณขวัญเนี่ยมาตั้งแต่เล่นละครพื้นบ้านตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วอีกรายค่ะก็บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรรักน้องขวัญนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทหารทุกท่านนะคะ
ข้อความที่ทาง กัมพูชาได้โพสต์เนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วยนะคะการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่าน เลยหรือใดๆเนี่ย เป็นการที่เกิดผลกระทบต่อ ประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะเรามีความห่วงใยอยู่แล้วค่ะ ทั้งทั้งเรื่องว่าการ ค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการส่งผลไม้ผัก ถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้านะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ ดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูชาอยู่แล้วว่า ดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ อาร์ บี ซี เกิดขึ้นนั่นก็คือการประชุมระดับของกองทัพนะคะของทั้งสองประเทศให้คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะคะอันนี้ก็เป็นการส่งแต่ว่าแต่ว่าเพิ่งส่งไปนะคะก็คือวันนี้ที่คุยกันประชุมเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งส่งไปนะคะแล้วก็ได้รับ เห็นข้อความที่โพสต์ในใน Facebook อะนะคะก็อันนั้นก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบนะคะแต่สิ่งที่เรา อาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออก Public การสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพ ในการเจรจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราเคารพเราให้เกียรติ ทั้งสองประเทศ นะคะว่าสิ่งที่คุยควรเป็นสิ่งที่เป็นทางการและอยู่ในกรอบของทวิภาคีอันนั้นคือสิ่งที่ทุกประเทศเมื่อมีการติดต่อสื่อสารต้องยึดกรอบของทวิภาคีเป็นสำคัญนะคะแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ official เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างมากมายเราก็ต้องบอกจุดยืนของเราเช่นกันว่าเราไม่เคยที่จะ ยั่วยุหรือพูดเพื่อให้เกิดการประทะใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะคะอย่างที่ดิฉันบอกว่าคนเสพข่าวเรื่องหนึ่งแต่คนที่อยู่หน้างานอีกเรื่องหนึ่งดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเกิดการประทะกันอย่างรุนแรง ตรงชายแดน นั่นแปลว่าดิฉันต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าดิฉันจะต้องตกลงในการประทะ มันต้องมีการคุยกับทหารด้วยว่าพร้อมหรือไม่เราอยู่ใน status ไหนเขาอยู่ใน status ไหน ไม่ใช่จู่ๆว่าที่จะมีเรื่องหรืออะไรก็สามารถ จุด ให้ไฟมันติดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกรอบที่เราทุกคนต้องต้องต้องยึดนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าการปล่อย ข่าวหรือปล่อยประโยคอะไรออกมาที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยอันนี้แน่นอนย้ำอีกครั้งค่ะไม่เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศค่ะ คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมทุกวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน ทางกองทัพเองเนี่ย คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้น ให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพแต่กองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้ อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่า รัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองนะคะเรารักษาอธิปไตยของเราไว้เราพูดใน message ที่มันตรงเราพูดใน message ที่มันสามารถ รู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ นะคะแล้วเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาขู่ นะคะ เราก็เป็นประเทศ ที่มีศักดิ์ศรีเช่นกันเราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ ถ้าไม่เคารพกฎกติกา
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์